สำหรับคลิปนี้นะคะจะสอนวิธีการใส่ข้อมูลที่ชีตหน้าหลักนะคะ อะไรที่เป็นช่องสีขาวนะคะ อะไรที่เป็นช่องสีขาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องยอดยกมาตรงนี้นะคะ ให้ใส่บัญชี ยอดของเงินสดกับเงินฝากธนาคารนะคะ เงินสดกับเงินฝากธนาคารที่ยกมาณวันที่ 30 กันยาในปีนั้นๆนะคะ ให้ใส่ยอดเงินสดแล้วก็เงินฝากธนาคาร ชื่อ ผู้ลงนามในงบทดลองนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ชื่อผู้ลงนามในใบผ่านกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ชื่อบัญชีเงินฝาก ออมทรัพย์กับเงินฝากกระแสรายวันที่เป็นบัญชีหลักนะคะ บัญชีหลักก็คือรับเงินจ่ายเงินก็จะเป็นออมทรัพย์นะคะ กระแสรายวันก็คือบัญชีที่เราจ่ายเช็คนะคะ หากมีมากกว่า 2 บัญชีนะคะ หากมีมากกว่า 2 บัญชีนะคะ ให้ไปที่ชีตงบทดลองที่นี่ค่ะ หากมีมากกว่า 2 บัญชีนะคะ ให้ไปที่งบทดลองนะคะ มาที่งบทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อบัญชีเงินฝาก 2 บัญชีแรกที่คอลัมน์ 8 และก็คอลัมน์ 9 ตรงนี้นะคะ จะลิงก์ข้อมูลมาจากชีตหน้าหลักนะคะ ส่วนบัญชีอื่นนะคะ ที่นอกเหนือจาก 2 บัญชีนี้นะคะ ก็ให้กรอกนะคะ เรียงลำดับลงมา เช่นมีออมทรัพย์ ของธนาคารกรุงไทย เราก็ คีย์แบบนี้นะคะ สาขาอะไร เลขที่บัญชีอะไรก็ใส่ไป ใส่แบบนี้นะคะ ถ้ามีมากกว่า 2 บัญชีนะคะ ก็ ให้เลื่อนใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับบัญชีเงินฝากนะคะ ก็เผื่อไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ หากว่ามีบัญชีเงินฝากประจำระยะสั้นไม่เกิน 3 เดือน เลขที่บัญชีอะไรก็ตามมาใส่ได้นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ตามมาใส่ได้ที่ตรงนี้ แล้วก็บัญชีเงินฝากประจำนะคะ ที่มากกว่า 3 เดือน บัญชีเงินฝากประจำที่มากกว่า 3 เดือนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะคะ เงินฝากประจำระยะยาวก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ก็ใส่เลขที่บัญชีให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับการใส่ฐานข้อมูลนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ